สวัสดีครับ มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมกล้วยแดงอินโดนะครับ เพื่อนๆช่วยดูหน่อยครับว่าสวยหรือไม่สวยนะครับ ช่วยติชมกันได้นะครับ ลักษณะใบนะครับก็จะด่างครึ่งใบนะครับ แบบนี้เลย ผมมองว่าความสวยนะครับขึ้นอยู่กับคนที่ชอบด้วยนะครับ บางคนชอบนะครับก็บอกว่าสวยนะครับ ส่วนตัวผมชอบมากนะครับต้นนี้ ต้นนี้ก็เอาไว้ตั้งแม่นะครับ เอาไว้แบ่งปันในกลุ่มนะครับ ตอนซื้อมาต้นสูงประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับ ก็ซื้อมาลงดิน ก็ยังไม่ถึงอาทิตย์ครับ เพิ่งลงดินได้ประมาณสี่วัน แต่ว่าต้นสมบูรณ์มากครับ ตอนแรกนะครับใบหลอดนี้ยังไม่ออกเลย ได้ประมาณสามวันนะครับออกเลย หลอดใหม่ มีประมาณแปดตาหน่อนะครับ ก็เดี๋ยวแบ่งปันให้ในกลุ่มนะครับ ถ้าหน่อออกแล้วก็จะแบ่งปันให้นะครับ ราคาก็ตามไลน์นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เรื่องราคา แต่ว่าต้นนี้แปลกแน่นอนครับ แปลกหายาก ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ